เนี่ยพอเปิดอัลบั้มเนี้ยคนที่แบบว่าเขาเคยทำร้ายเราอะทุกคน มีใครอยากดูรูปไหมคะคนที่เขาทำร้ายแม่หนูสวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะทุกคนเทปนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเทปแรกของปีใหม่นะคะก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะตอนนี้ก็มาอยู่บ้านยายใช่ไหมคะก็มานั่งดูรูปเก่าๆอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเกิดความคิดย้อนหลังวันๆว่าเออกว่าจะเป็นแม่หนูปากแดงเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะสำหรับการทำช่องเพิ่งมาทำจริงจังเราประมาณหกเดือนแม่หนูอ่านคอมเมนต์เนี่ยในช่องหลายๆท่านก็อาจจะชอบคอมเมนต์บอกมาว่าเออเป็นแม่หนูเนี่ยดูแบบสบายจังเลยแต่จริงๆแม่หนูก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันนะว่าในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยคือบางอย่างอ่ะทุกคนมันก็ไม่ได้สวยหรูเสมอไปกว่าที่เราจะเป็นเราทุกวันเนี่ยเราก็แบบผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะสิ่งหนึ่งที่แม่หนูรู้สึกเลยก็คือเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีความสุขมากคือเรามีลูกที่น่ารักเรามีสามีที่น่ารักเรามีครอบครัวของเราที่น่ารักเรามีครอบครัวสามีที่น่ารักคือมันก็เลยเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแค่เนี้ยก็เพียงพอแล้วถือว่าเป็นการมาเปิดอัลบั้มรูปแล้วก็มานั่งเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันว่าความเป็นไปของแม่หนูการเจริญเติบโตของแม่หนูเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะในแต่ละช่วงวัยชีวิตซึ่งหลายๆคนก็ถามเข้ามาเยอะมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องนะคะหน้าเก่าของแม่หนูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแม่หนูเคยบอกไว้ใน ยี่สิบ คิว แอนด์ เอ ที่เราได้ตอบคำถามไปว่าแม่หนูเนี่ยทำศัลยกรรมตรงไหนบ้างแต่ว่าถ้าใครยังไม่ดูคลิปนั้นนะคะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเลยแล้วกันว่าแม่หนูเนี่ย ทำศัลยกรรมอะไรมาบ้างแบบแฟร์ๆเลยเดี๋ยวหาว่าแบบว่าแม่หนูกักข้อมูลอะไรอย่างนี้เนาะเริ่มต้นเลยนะคะทุกคนชื่อแม่หนูปากแดงไม่ได้มาโดยโชคเสื้อแดงตั้งแต่เด็กนะคะเป็นคนที่ชอบอะไรแดงๆอ่ะมันสะท้อนมากเลยใช่ไหมเดี๋ยวแม่หนูจะเปิดให้ดูนะคะก็คือรูปเนี้ยแม่หนูก็เป็นเด็กหน้าเหมือนน้องอาทูนิดนึงเลยปะแม่หนูว่าหน้าเหมือนน้องอาทูมากเลยนะยายหนูเนี่ยเขาจะเขียนไว้ข้างหลังรูปทุกใบเลยนะคะว่ามันเป็นเหตุการณ์วันที่เท่าไหร่จริงๆแล้วว่ารูปฟิล์มสมัยก่อนอ่ะเขาก็มีวันที่บอกอยู่แล้วแหละแต่ว่ายายเนี่ยเขาก็จะเขียนบอกไว้แบบบางอันก็จะบอกสถานที่อย่างเช่นนะคะภาพนี้ยายหนูก็จะเขียนไว้ว่ารูปนี้ถ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อายุ หนึ่ง ปี สิบเอ็ด วันนะคะทำไมรู้สึกเป็นคนตัวใหญ่ขนาดเนี้ย ไม่รู้สึกว่าทำไมรูปนี้เราว่าหน้าเหมือนน้องอาทูเลยอะเราหน้าเหมือนกันนะนี่เหมือนนะ มามาว่าเหมือนทูเลยนะ ใช่จะจ่ายเองจ้ะจะจ่ายใส่เสื้อสีแดงอย่างเช่นรูปนี้นะคะยายหนูเขาก็จะเขียนไว้ว่าภาพนี้ถ่ายตอนน้องทิพย์มามาขออ่านก่อนสิเดี๋ยวมันขาดนะภาพนี้ถ่ายตอนน้องทิพย์อายุหนึ่งปีเจ็ดเดือนยี่สิบสองวันถ่ายวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้า ร้อยสามสิบสาม นะคะ ถ่ายที่บ้านบางรัก บ้านหลังแรกของแม่หนูที่อาศัยอยู่ตั้งแต่เกิด ถัดมานะคะทุกคนก็เป็นรูปท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าแม่หนูเนี่ยจะมีพี่สาวหนึ่งคนนะคะ แล้วก็จะมีพี่ชายหนึ่งคนนั่นเองเนาะรูปนี้นะคะก็จะเป็นรูปที่ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็จะถ่ายอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนั่นเองนะคะ เพราะว่ายายหนูจะเป็นคนที่จังหวัดพิจิตร เสื้อแดงอีกแล้วทุกคนถ่ายเมื่อปี เก้าสิบแปด ตอนนั้นก็คงอายุประมาณ เก้าขวบพอดี มีความหมวยอะแล้วก็มีความแบบตัวดำนิดนึง แสดงว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เรียนว่ายน้ำแน่นอนนะคะ รูปต่อมานะคะ ก็เป็นรูปที่จริงๆแล้วอะถ้าตอนเด็กๆอะแม่หนูอะจะสนิทกับพี่ชายมากกว่าพี่สาว เพราะว่าพี่สาวเนี่ยจะอายุห่างกันค่อนข้างเยอะ ห่างกันราวๆประมาณเจ็ดปี แต่สำหรับพี่ชายแล้วว่าจะห่างแค่อายุสามปีเท่านั้น จะชอบเล่นอะไรกับพี่ชาย เล่นลูกแก้ว ยิงลูกแก้ว ชอบเล่นหุ่นยนต์ ชอบดูแบทแมน ซูเปอร์แมน อะไรอย่างเงี้ย คือเราจะไม่ค่อยดูอะไรที่เป็นแบบผู้หญิงมากนักอะรูปนี้ก็จะเป็นแม่หนูเช่นกันใส่ชุดสีชมพูมุงมิงน่ารักนะคะ แล้วก็สีผมสีน้ำตาลนะคะ น้องอาทูก็คือได้ผมแม่หนูมาเลย เพราะว่ายายหนูเนี่ยเป็นคนที่ผมสีน้ำตาลมากๆ อันนี้ก็คือโตขึ้นมาแล้วนะคะ มีความแบบว่าเด๋อเด๋อดาดานิดนึงเนาะ ตอนนั้นก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนทับทองนั่นเอง ก็คือถ่ายอยู่ที่บ้านเก่านะคะ เราย้ายมาจากบ้านบางรักใช่ไหม เราย้ายมาอีกบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ย้ายมาอีกบ้านหลังหนึ่ง จนมันเป็นบ้านหลังเนี้ยที่แม่หนูซื้อให้ยายหนูคือบ้านหลังที่สี่นั่นเองนะคะ บ้านหลังนี้แม่หนูไม่เคยอยู่ไง เพราะว่าซื้อให้ยายหนูใช่ไหม แล้วเราก็แต่งงานพอดี เพราะฉะนั้นหลังนี้ก็จะพาน้องอาทูมาวิ่งเล่น หรือจะแบบมาแวะมาหายายหนูทุกประจำแบบสัปดาห์มากกว่าอะไรอย่างงี้นะคะ ตั้งแต่เด็กอะจนถึงประถมแบบป หกอะไรอย่างเงี้ยแม่หนูก็รู้สึกว่าชีวิตเราแบบโอเคอะไม่ได้มีปัญหาอะไรก็มีความสุขดี พอเราโตขึ้นเราได้เจอเพื่อนมากขึ้นนะคะ ในช่วงแบบว่ามัธยมแม่หนูก็จะเล่าให้ทุกคนฟังละกันนะคะ แต่ว่าเปิดรูปให้ทุกคนดูก่อนละกันเนอะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าหน้าเปลี่ยนนะ อันนี้คือน่าจะเป็นช่วงนะคะ สิบห้า ไว้ผมมานะคะ แล้วก็เป็นสาวหมวย นิดนึง คิเรคิเรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่รูปที่สมัยนะคะ ตอนมัธยมปลายเดินถือป้ายประจำสีตอนงานกีฬาสี ตอนเด็กๆเราค่อนข้างที่จะเป็นนักเรียนกิจกรรมนิดนึงนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กเลยก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ เป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็เป็นดรัมเมเยอร์นะคะ เป็นดรัมเมเยอร์เสร็จแล้วก็มีงานผู้แบบประจำปีงานรำอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่วนมากก็จะได้เป็นแบบว่าตัวแทน พอโตขึ้นมาแล้วอะแม่หนูอะไม่ค่อยแบบได้ร่วมกิจกรรมเต้นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรามาค้นพบว่าเราอะเป็นคนที่เต้นไม่ได้เลย เต้นไม่เก่งเลย แล้วก็ไม่ได้ใจรักขนาดนั้น เวลาเราจำท่าเรารู้สึกว่าเราจำไม่ค่อยได้ แม่หนูก็เลยส่วนมากเราจะไม่ค่อยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ ก็จะทำงานอะไรที่ไม่ต้องเต้นแล้วก็ไม่ต้องจำนะคะ ถือป้ายเอาแล้วก็แบบเป็นดรัมเมเยอร์อะไรอย่างนี้เนาะ ใครตดตดเสียงดังมากเลยอะเด็กคนนี้ฮะอันนี้นะคะมีความไว้ผมสั้นนิดนึงเนาะที่แม่หนูบอกทุกคนว่าแม่หนูเนี่ยเคยเป็นพิธีกรรายการเด็กนะคะก็คือช่อง ไอ ที วี สมัยก่อนนั่นเองก่อนที่จะปิดตัวลงไปแต่ว่ารายการนั้นก็ไม่ได้ on air นะคะเพราะว่าปิดลงไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นสมัยที่ไว้ผมแบบว่าสั้นเสมอติ่งหูรูปนี้นะคะทุกคน ตอนนั้นก็คือไปถ่ายที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะคะนี่แล้วก็ เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณรายการเด็กมีผู้ดำเนินรายการนะคะเป็นผู้หญิงหนึ่งคนนั่นก็คือแม่หนูนะคะแล้วก็มีพี่ผู้ชายนะคะจำได้เลยว่าพี่เขาอ่ะหน้าตาหล่อมากจำได้เลยว่าเรียนมหิดลแต่จำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะไม่รู้ว่าพี่เขาคือใครจะมีเด็กๆนะคะหน้าตาน่ารักเนี่ยห้าคนเรียงรายกันนะคะซึ่งน้องคนนี้ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องของแม่หนูชุดชมพูด้านขวาสุดนั่นเองนะคะทุกคนหลังจากที่แม่หนูเนี่ยได้ถ่ายทำรายการนี้เข้าไปทางโมเดลลิ่งเขาก็เลยเหมือนแบบว่าขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษนะคะสำหรับโรงเรียนไทยที่ว่าไม่ให้แม่หนูตัดผมมันสวยที่ไหนอะคิดออกว่าคือมันไม่ดูเป็นแฟชั่นเหมือนสมัยนี้นะคือมันดูเป็นอะไรที่แบบดูเด๋อแล้วก็ทำผมทรงไหนไม่ได้เลยซึ่งทางเอเจนซี่นะคะเขาก็ส่งเอกสารเนี่ยขออนุญาตให้ทางโรงเรียนนะให้อนุญาตให้แม่หนูเนี่ยไว้ผมยาวมีแบบว่าไปเป็น extra บ้างนะคะตามรายการแบบว่าซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ยรายการหักหลังผู้ชายทุกคนเคยรู้จักปะมีถ่ายแบบพวกนิตยสารอะไรอย่างงี้บ้างเกี่ยวกับแบบแฟชั่นก็คือถ้าทุกคนสมัยก่อนคงจะรู้จักนิตยสารไอซ์หรือว่าแคนดี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างดีแม่หนูเนี่ยอยากจะเล่าทุกคนฟังอยากให้จะแชร์ทุกคนฟังตรงนี้เลยเพราะว่าทุกคนอ่ะเคยผ่านการโดนบูลลี่จากเพื่อนๆอ่ะมาบ้างใช่ไหมหรือทุกวันนี้ทุกคนอาจจะต้องแบบโดนบูลลี่อยู่อะไรเงี้ยแม่หนูก็เหมือนกันเราก็โดนเพื่อนบูลลี่ตั้งแต่เข้ามัธยมจนถึงแบบมหาลัยก็ยังคงโดนบูลลี่อยู่นะทุกคนใครที่โดนบูลลี่เนี่ยไม่ต้องแบบคิดมากหรือว่าไม่ต้องแบบไปสนใจหรืออะไรอย่างนี้เลยมาฟังแม่หนูเล่าให้ฟังเลยว่าแบบแม่หนูเนี่ยมีวิธีจัดการคนที่เขาบูลลี่เรายังไงเราอะโตมาในครอบครัวที่เอาจริงๆนะแม่เราเนี่ยยายหนูเนี่ยคือประคบประหงมมากนะคะคือโรงเรียนเนี่ยไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านแต่ว่ายายอะคือรับส่งตั้งแต่เช้าเลิกเรียนคือไปรับหน้าถึงหน้าประตูโรงเรียนทุกวันบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบที่หน้าเราอย่างเงี้ยเขาก็จะมองว่าเราอะติดหรูแล้วประจวบเหมาะกับตอนนั้นที่แบบว่าเราอะได้ไว้ผมยาวพอดีเพราะฉะนั้นเราอาจจะดูมีความไม่เหมือนคนอื่นในโรงเรียนทำให้บางคนเนี่ยหมั่นไส้เราได้เวลาเราเดินผ่านหรือเวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะชอบแขวะเรามาถามแม่หนูบอกว่าทำไมแบบว่าเออได้ไว้ผมยาวแม่หนูก็บอกว่าเราถ่ายรายการเด็กเสร็จแล้วเขาก็เลยถามบอกว่าอ้าวแล้วรายการอะไรสุดท้ายแล้วเขาก็พูดอะไรรู้ป่ะเฮ้ยนี่มันไปถ่ายละครลิงว่ะทุกคนพูดอย่างเงี้ยลั่นแบบ ลั่นแถบนั้นอะเพื่อนเลิกคบเพื่อนไม่คุยด้วยเลยนะถามความรู้สึกตอนนั้นว่าเราเสียใจไหมเสียใจนะจำได้เลยว่า นั่งร้องไห้คนเดียวแต่ร้องไห้ไม่ให้ใครเห็นไม่เคยบอกยายหนูด้วยคือทุกอย่างคือมาโรงเรียนปกติเลิกเรียนเรากลับบ้านปกติแล้วเราก็ไม่เคยบอกใครนั่งอยู่ในห้องคนเดียวแล้วก็ร้องไห้ตอนกลางวันไม่ออกไปรับประทานอาหารกลางวันเวลาเพื่อนกลุ่มอื่นถามว่าอ้าวไม่ออกไปทานอาหารกับคนอื่นหรอแม่หนูก็จะบอกว่าแม่หนูไม่หิวเราแบบเรากำลังไดเอทอยู่อะไรเงี้ยเราก็ไม่ทานอาหารกลางวันด้วยความที่เราไม่อยากให้เพื่อนแบบกลุ่มอื่นเพื่อนร่วมห้องอ่ะคนอื่นเขารู้ว่าเออเราอ่ะโดนแบบเพื่อนเลิกคบแต่ความโชคดีตอนนั้นก็คือมันเป็นช่วงที่กำลังจะเรียนจบแล้วมันเป็นช่วงแบบประมาณ สองสาม เดือนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเชื่อไหมว่าหนูนั่งเคาน์ดาวแบบทุกวันทุกวันเมื่อไหร่มันจะผ่านแบบว่าจุดแบบตรงนี้ไปได้ถ้าเขากำลังดูเทปนี้อยู่อะจริงๆแล้วแม่หนูไม่ได้คิดอะไรแล้วเราไม่ได้โกรธอะไรแล้วนะแต่เราแค่แบบมาเล่าให้ทุกคนฟังให้เป็นอุทาหรณ์ตอนนั้นแม่หนูรู้สึกยังไงแม่หนูรู้สึกว่าแม่หนูไม่โกรธแต่เสียใจบอกตัวเองให้โพสิทีฟว่าไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้ทำอะไรเพื่อนเลยแต่ว่าเราต้องมาโดนการกระทำอย่างเงี้ยสิ่งที่เราทำได้คือช่างเถอะเราโดนกระทำวันหนึ่งเราต้องได้ดีตราบใดที่เราไม่เคยคิดร้ายกับใครเราต้องได้ดีเรากลับมาหาครอบครัวเรากลับมาหาแบบยายหนูแต่ว่าแม่หนูไม่เคยเล่าให้ยายหนูฟังนะเพราะว่าแม่หนูรู้ว่ายายหนูเป็นคนที่ได้ฟังอะไรแบบนี้ยายหนูจะเครียดยายหนูจะนอนไม่ค่อยหลับจะเป็นห่วงเราแต่แม่หนูเป็นคนที่เราสตรองอะเราสตรองพอที่เราจะไม่สนใจคำบูลลี่ ตอนแรกเราไม่ได้แคร์เราไม่ได้สนใจเลยเลยนะคะแต่ว่าพอเรามาเห็นรูปอย่างเงี้ย <laughs> มันก็แบบ remind นะคะความคิดกลับมาแบบในช่วงนึงอะไรอย่างงี้เนอะว่าเออเราแบบ เคยผ่านตรงจุดนั้นมาทีนี้นะคะกลับมาเรื่องไม่ซีเรียสบ้างแล้วกันนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นรูปนะคะที่เรียนอยู่นั่นแหละที่แม่หนูบอกว่าแม่หนูเป็นตัวแทนนะคะในการถือแบบว่าป้ายกีฬาประจำสีนั่นเองนะกิจกรรมต่างๆทุกคนอันนี้เป็นสมัยแบบประถมนะคะ นี่อันนี้จำได้เลยว่าอันนี้เป็นรูปที่แบบว่างานปีใหม่นะคะจำได้ว่าอันนี้เราเขินมากเลยนะทุกคนเพราะว่าแม่หนูเนี่ยเป็นผึ้งนะคะที่อยู่ข้างหลังเห็นปะคือตรงหัวมีจะงอยจะงอยนิดนึงเนี่ยเป็นผึ้งนะคะจำได้ว่าเรารำอ่ะเป็นผึ้งแล้วเราแบบใส่ชุดว่ายน้ำมาทุกคนถึงแม้มันจะมีถุงน่องข้างในจำได้ว่าเขินมากอันนี้คือแม่หนูนะคะเป็นตัวแทนถือพานไหว้ครูประจำปีทุกคนดูถุงเท้าดิ อีหยังอะ ในช่วงพอโตขึ้นมาแล้วอะแม่หนูก็ไม่ค่อยมีรูปกับเพื่อนในช่วงมัธยมเท่าไหร่นะทุกคนก็จะเป็นแบบว่าความทรงจำดีๆเฉพาะแบบว่าวัยเด็กมากกว่าอะไรอย่างนี้เนาะเนี่ยพอเปิดอัลบั้มเนี้ยไม่อยากโชว์รูปนะแต่ว่าเนี่ยมันเห็นไงคนที่แบบว่าเขาเคยทำร้ายเรามีใครอยากดูรูปไหมคะคนที่เขาทำร้ายแม่หนู เฮ้ยล้อเล่นแหมแม่แอบฟังอยู่เหรอ อันนี้ก็จะเป็นรูปนะคะเป็นโรงไม้นะคะของตาหนูอยู่ที่พิจิตรรูปยายหนูนะคะแล้วก็ตาหนูสมัยหนุ่มๆนะจำได้เลยนะคะว่าตอนเด็กๆเนี่ย ตาหนูเนี่ยเป็นคนที่ <laughs> ไม่ค่อยมาร่วมกิจกรรมใดๆงานวันพ่อเนี่ย ตาหนูจะไม่ค่อยมาแล้วเราก็จะรู้สึกเสียใจทุกปีทำไมพ่อเราไม่มาพ่อบอกว่ากราบที่ไหนก็เหมือนกันกราบที่บ้านก็พอไม่ต้องให้พ่อแบบว่าไปกราบที่โรงเรียนหรอกคือต้องยอมรับเลยว่าตาหนูเขาเป็นคนขี้อายไงทุกคนไม่อยากแบบว่าไปแบบว่าถ่ายลงถ่ายรูปอะไรที่สาธารณะอะไรอย่างนี้เนาะอีกสักรูปสองรูปนะคะรูปนี้ก็เป็นรูปที่ถ่ายที่ลาวเนาะทุกคนอันนี้นะคะก็จะเป็นรูปที่จำได้เลยว่ารูปนี้เป็นรูปแม่หนูเห็นไหมใส่สีเหลืองอยู่นะคะแล้วก็ที่ยืนข้างกันนะคะก็เป็นเพื่อนคนแรกในชีวิตของแม่หนูนะคะแล้วก็ยังเป็นเพื่อนที่ทุกวันนี้คบกันดีอยู่แล้วก็เป็นเพื่อนที่แม่ของเราเป็นเพื่อนสนิทกันเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้แม่หนูด้วยนะคะเป็นเพื่อนคนเดียวเลยที่ไม่เคยคิดทำร้ายเราซาบซึ้งใจมากๆเลยจริงๆนะถ้ามาปางดูเทปนี้อยู่บอกเลยนะว่ามาปางเป็นเพื่อนคนเดียวของเราเลยที่ ไม่เคยทำร้ายเราเลยอะอาจจะไม่ได้คุยกันบ่อยอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยเจอกันปีหนึ่งครั้งหนึ่งหรืออันนี้ไม่ได้เจอกันนานละตั้งแต่งานแต่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความภูมิภาวะของเราที่โตกันแบบมากขึ้นแล้วทุกคนการไม่ได้เจอกันแต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่เป็นเพื่อนกันไม่ได้แปลว่าเราไม่สนิทกันเราไม่คบกันการเป็นเพื่อนอะมันคือกัลยาณมิตรคิดถึงกันเมื่อไหร่โทรหากันคิดถึงกันเมื่อไหร่เท็กซ์หากันต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองรับผิดชอบกันไปเดินทางชีวิตของตัวเองกันไปคือแค่นั้นเองหลังจากที่ทุกคนเห็นรูปมานะคะตั้งแต่แม่หนูเด็กจนโตเนี่ยทุกคนว่าแม่หนูทำศัลยกรรมอะไรบ้างติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักสำหรับใครไม่เคยดูคลิปนะคะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักตอบได้ไหมแม่หนูก็คือทำศัลยกรรมตานะคะก็คือเย็บสองชั้นมานั่นเองนะคะทุกคนหลายคนถามแม่หนูมาเยอะมากนะคะจากคลิปก่อนอะไรเงี้ยบอกจริงๆไม่ได้กักเลยนะคะจำไม่ได้จำชื่อหมอไม่ได้พอโตมานะคะแม่หนูก็จัดฟันนั่นเองนะคะทุกคนจริงๆแล้วฟันของเราไม่ได้เป็นฟันที่เหยินมากถ้าทุกคนดูในรูปภาพอาจจะมีฟันกระต่ายยื่นออกมาสองซี่ทางด้านหน้าแต่ว่าตอนนั้นสมัยสิบปีที่แล้วทุกคนคิดออกมามันเป็นเทรนด์อะวัยรุ่นอะค่านิยมสมัยนั้นอะไรเงี้ยแต่แม่หนูก็อยากจะเตือนทุกคนใครที่ไม่ได้มีปัญหาฟันแบบแม่หนูนะคะอย่าริอาจอย่าหาทำไปจัดฟันจากคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องฟันอะกลายเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องฟันทันทีเลยฟันเราเป็นอะไรที่แบบ sensitive มากคือแทะแอปเปิลไม่ได้แทะเม็ดมะม่วงไม่ได้คือฟันรู้สึกโยกเยกตลอดเวลาแล้วพอหลังจากที่เราจัดมาสวยงามมากแล้วเราไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ฟันมันเกิดการล้มมันเกิดการเอ็นเอียงพอโตขึ้นมานะคะก็มีการไปฉีดโบท็อกบ้างนะคะก็คือเป็นการแบบว่าลิปกรอบหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็คือส่วนมากแล้วแม่หนูก็จะฉีดตรงกรามนะคะส่วนเรื่องของฟิลเลอร์นะคะแม่หนูก็เคยฉีดที่ใต้ตานะคะแล้วก็ตรงร่องแก้มเมื่อก่อนเนี่ยเรามีเป็นคนที่มีปัญหาใต้ตาบวมแล้วแม่หนูเนี่ยไปเลเซอร์เนี่ยไขมันใต้ตาออกแล้วพอเราดูดไขมันใต้ตาออกไปนะคะทุกคนมันก็ต้องมีการเติมฟิลเลอร์เพื่อให้ตาของเราอะดูแบบว่าเต็มอิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะคิ้วก็คือประมาณสามมิตินะคะสมัยนั้นก็คือยังมีแค่สามมิติอยู่ยังไม่ใช่แบบสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ามิติอะไรอย่างงี้นะตอนนี้มันก็จางๆแล้วแม่หนูก็จะใช้วิธีแบบว่าเติมเองบ้างอะไรอย่างงี้นั่นเองเนาะจมูกก็คือบอกเลยนะคะว่าไม่ได้ทำเลยนะคะหลายคนชอบมาถามว่าแม่หนูทำหมอไหนก็บอกเลยนะคะว่าเป็นความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตของแม่หนูแล้วนะคะเพราะว่าแม่หนูไม่ได้ทำนั่นเองคือยายหนูให้มาเต็ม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  เมื่อกี้นะคะเกิดความวุ่นวายนะคะน้องอาทูฟาดพื้นเล็กน้อยนะคะแต่ตอนนี้ก็กลับเข้าสู่สถานการณ์ปกตินะคะเมื่อกี้แม่หนูบอกถึงเรื่องฟิลเลอร์ใช่ไหมคร่าวๆแล้วก็ประมาณนั้นเรียกได้ว่าบอกแบบทุกเม็ดแล้วว่าแม่หนูเนี่ยทำอะไรมาบ้างนะวุ่นวายแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หนูปากแดงด้วยนะคะหรือจะคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ Facebook Page แม่หนูปากแดง Instagram tidathip นะคะได้ทุกช่องทางเลยค่ะแล้วคราวหน้าแม่หนูจะพาไปทำอะไรรีวิวอะไรนะคะก็ติดตามได้ในตอนต่อๆไปนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนอาทู บ๊ายบายบ๊ายบายเจ็บหัวเลย